สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม พบกับผมยามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาหาเก็บผักครับผม ในสวนหลังบ้านนะครับผม ก็จะมาเก็บถั่วพูสักหน่อยนะครับผม เมนูยามเช้าของเราวันนี้น่าจะเป็นยำๆนะครับผม ก็เลยจะมาเก็บผักสักหน่อยไปกินกับยำถั่วพูนะครับ แต่เบื้องต้นวันนี้บรรยากาศแดดจ้าซะหน่อยนะครับผม บรรยากาศดีๆยามเช้าๆนะครับผม เช้านี้ที่สวนหลังบ้านนะครับผม โอเคครับ โอเค ผมขออนุญาตเก็บผักก่อนนะครับ บรรยากาศดีๆวันนี้นี่ฮะ แดดก็พอสมควรแต่ไม่ร้อนนะฮะเนี่ย แดดไม่ได้ร้อนมาก อากาศดีๆครับ ก็จะหาเก็บผักไปทำกับข้าวกินยามเช้าครับผม โอเค เดี๋ยวเราเก็บผักกันก่อนครับผม โอเคครับผม หลังจากเก็บผักแล้วนะครับ ผมก็มาอยู่ที่ต้นมะกอกหลังบ้านนะครับผม โอ้โห เก็บสักหน่อยสักหนึ่งลูกนะฮะ นี่เต็มเลยครับมะกอก มะกอกเต็มเลยนะครับ ในสวนหลังบ้านนะครับ ไปจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะครับ พริกเกลือนะครับ แต่วันนี้ขอชิมแบบสดๆหนึ่งลูกนะฮะ เปรี้ยวฉ่ำน้ำดีจังเลยครับ แต่ถ้าลูกเจาะแก่ๆหน่อยก็จะออกรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆครับ แต่ถ้าลูกยังสดอยู่ก็จะออกเปรี้ยวนำฮะ อร่อยฮะ ต้นผมก็ทำน้ำหมักเลยครับ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม ทำไว้หลายขวด นี่ก็เริ่มเป็นแล้วครับ สีเริ่มได้แล้ว เริ่มแดงแล้วครับขวดหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับผม ไปกันเลย โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เมนูของเรายามเช้าๆนะครับ ไปจ่ายตลาดมาแล้วก็เก็บผักในสวนหลังบ้านนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นถั่วพูมะเขือนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับผม ซี่โครงหมูนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับผม นี่ก็ปลาหมึกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหมูยอไส้กรอกนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะครับผม นี่ไส้กรอกวุ้นเส้นเมนูยามเช้าครับ วันนี้จะทำยำปลาหมึกกินซะหน่อยครับผม ยามเช้าๆนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับ นี่ฮะ ปลาหมึกของเรานะครับ ของผมก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับ จะทำการลวกนะครับ โอ้ น้ำนี่ลงไปเลย ลวกปลาหมึกครับวันนี้ ลวกปลาหมึกเพื่อจะทำยำปลาหมึกนะครับ ยามเช้าๆ ลวกปลาหมึก นะครับผมคนสักหน่อยนะฮะ นี่ทำยำปลาหมึกกินนะครับยามเช้าๆนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับนี่ก็น้ำยำเราทำเสร็จแล้วครับหวานเปรี้ยวอร่อย ส่วนนี้ก็ผักหอมนะครับ ปลาหมึกเราก็ลวกเสร็จแล้วนะครับผม เมนูยามเช้าของเราวันนี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับครับเบื้องต้นเราก็จะใส่ น้ำยำไปเลย วันนี้ยำปลาหมึกครับผม ยำปลาหมึกกินยามเช้านะครับผม อากาศดีๆหน้าหนาวครับ ใส่ปลาหมึกไป นะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อยนะครับ ยำปลาหมึกกินวันนี้ แล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะครับผม อันเสร็จเรียบร้อยนะครับยำปลาหมึก มาขอชิมสักหน่อยสิ ยำปลาหมึกกินยามเช้านะครับผม ชิมสักหน่อย โอเคเลย อร่อยครับ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่าน่าจะเป็นทอดหมูครับทอดซี่โครงโอเคครับผม โอเคครับเรามาทอดหมูกันดีกว่านะครับหมักเรียบร้อยนะครับผม หมักใส่รสดีนะครับวันนี้ทอดหมูกินกับยำนะครับผมยามเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับผม โอเคครับขออนุญาตทอดหมูกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้หมูเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วครับผม ทอดไว้นะครับนี่คือซี่โครงหมูอ่อนทอดนะครับผม กินยามเช้าวันนี้นะครับผม โอเคครับใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวเรา รอให้สุกก่อนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆเช่นเคยนะครับผมหลังจากไปเก็บผักมาครับนี่ถั่วพูนะครับผม แล้วก็มีกล้วยด้วยวันนี้กล้วยหอมครับผม แล้วก็ ทอดนี่ฮะ ทอดหมูของเราก็เสร็จแล้วนะครับผม ยำนี่คือ ยำครับผมยำปลาหมึกของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่พริกน้ำปลาครับผม โอเคครับผมมากินข้าวกันครับผม ข้าวยามเช้านะครับ นี่เลยเบื้องต้น ยำปลาหมึกนะครับผม ยามเช้าๆอากาศดีๆลมโชยๆครับ ตัดสักหน่อย มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันยามเช้าครับบรรยากาศดีๆ ตอนไปเก็บผักก็ แดดออกครับ พอหลัง จากทำกับข้าวเสร็จก็ แดดร่มลมตกเลย น้ำปลาหน่อยพริกน้ำปลา ถูสักหน่อย กรุบๆดีจังเลยปลาหมึก แมลงวันครับเยอะมาก บินให้ว่อนเลยอะ อากาศดีๆฮะอากาศไม่ร้อนเลยอะ เย็นสบายอะ ปลาหมึก รสชาติหวานกลมกล่อม เปรี้ยวนิดๆนะฮะ ยำของเรา เยอะมากแมลงวัน มีกล้วยหอมด้วยแบบนี้ ตบท้ายครับ เพียบเลย บินให้ว่อนเลยฮะ ลมโชยเย็นดีจัง ยำปลาหมึกก็อร่อย ทอดหมูก็กรอบๆ มานะครับกินข้าวด้วยกันครับผม วิวข้างหลังก็ เป็นสวนครับสวนหน้าบ้าน ที่ตัดหวายมะแกงใส่ไก่อะฮะ ปลูกหลายอย่างครับ <coughs> ปลูกหลายอย่างครับหน้าบ้านอินทผลัมเอ้ย ต้นมะเม่านะฮะต้นยอ ต้นหวายนะครับ มีใบชะพูด้วย แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยครับ หน้าบ้าน ต้นสักทองครับแล้วก็ ต้นพะยูนครับ ส่วนที่หลังบ้านก็จะเป็น มะม่วงไผ่กิมจู แล้วก็ขนุน แล้วก็ถั่วพูแล้วก็ผักต่างๆพริกนะครับผมหน้าบ้านก็มีพริกนะฮะ มาครับทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ ตบท้ายตบท้าย อากาศ ยอด กล้วยหอมทองครับผม หอม ดับคาวหน่อย โอเคครับผมจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ